มาดูปัญหาด้านการศึกษากันบ้างค่ะท่านผู้ชมคะ ประเทศไทยเนี่ยกำลังมีปัญหาเด็กไทยการเรียนตกต่ำในรอบ 17 ปี นักวิชาการหลาย ๆ ฝ่ายเขาจับมือกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ ระดมแก้ปัญหานี้ค่ะ เพื่อหาทางออกที่ดีร่วมกัน ผลักดันให้เด็กเนี่ยเรียนด้วยรูปแบบ Active Learning เวทีเสวนาปฏิรูปการศึกษา ด้วยการพลิกโฉมกระบวนการเรียนรู้ เพื่อตอบหลักสูตรการศึกษาชาติสู่มาตรฐานสากล โดยมีนักวิชาการด้านการศึกษาหลายฝ่ายเข้าร่วม ซึ่งจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตกรุงเทพ จากการติดตามผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ O-NET 17 ปีที่ผ่านมา คือตั้งแต่ 2549 ถึง 2566 พบว่าคะแนนเฉลี่ยของนักเรียนในทุกการทดสอบต่ำกว่า50%เป็นเวลา 15 ปี คิดเป็น88%มีเพียงในปี 2551 ที่วิชาวิทยาศาสตร์มีคะแนน51.68%และยังพบว่าวิชาคณิตศาสตร์มีคะแนนเฉลี่ยต่ำที่สุดในปี 2553 เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าเรายังไม่สามารถยกระดับคุณภาพผู้เรียนได้ โรงเรียนจำนวนไม่น้อยยังจัดการเรียนรู้ในรูปแบบให้นักเรียนอ่านและท่องจำและวัดจากสิ่งที่ครูบอก ต่างจากการทดสอบ O-NET ที่ผู้เรียนต้องเรียนรู้จากกระบวนการคิดชั้นสูงเชิงระบบ GPAS 5 Step ที่มีกิจกรรมให้ผู้เรียนได้ฝึกสังเกต คิดวิเคราะห์ สรุปสาระสำคัญ เชื่อมโยงความรู้นำไปสู่การสร้างงาน สร้างนวัตกรรม ซึ่งเป็นการเรียนรู้แบบ Active Learning และเป็นหัวใจสำคัญของการคิดวิเคราะห์ที่ดีค่ะ
เป็นมาตรฐานสากลนะครับ แม้แต่โรงเรียนมาตรฐานสากลเนี่ยที่เรามาใช้เนี่ยกำหนดไว้เลย กระบวนการเรียนรู้แรกนะคือ GPAS 5 Step เพราะเป็นกระบวนการที่สามารถเอาไปใช้กับทุกศาสตร์ทุกวิชา
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage ทาง YouTube ที่ขึ้นบนหน้าจอนะคะ และฝากกดติดตาม TikTok สร้อยฟ้าพลังงานด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ